เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม เลเลซิงเย้ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเริ่มกันเลย ฟรี ไม่เอาดูโฆษณา มาเล่นเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงดังไปนิด ไปเลยแซงก็แซงไป ตัวเรานี่แหละแซงไม่ใช่ใครที่ไหน ตุ่ม ตุ่ม ตุ๊บ นี่ ชื่อนี้อย่างยาว ตัวเลขมากกว่าชื่ออีก ต้องแซงให้ได้ แซงให้ได้ปูดไปเลยเลย อึ๊บนี่เบรกสำคัญ อุ้ยโหหมอกโดดไปแล้ว ตุ่ม ตุ่ม ไปเลยอึ๊บ ไปสิน้ำมันหมด ไปเลย โอ้เจอวัวโอ้โหทิวทัศน์สวยงามใช้ได้ อยู่ปึ๊บ บาปโอ้โหโดนตัวเองแซง อุ้ยโอ้ย โอ้โหโหโห เดี๋ยวก็ตก ได้แล้ว น้ำมันเต็มถัง โอ้โห โอ้โหถอยมาก่อน โอเค เร่งเร่งเร่งสิขึ้นไป ขึ้นไปโอเคได้ถึงแล้ว ลงมา ลงมาเร่งต่อ นี่แหละ นี่แหละโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปลง ลงมา เนี่ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปเลย อย่าโอ้โหน้ำมันจะหมด โอ้ยถึงไหมเนี่ย นิดเดียว อุ้ย อุ้ยเกือบตาย โอ้ น้ำมันเกือบหมด ไปเลยอู้กระตุก กระตุก ได้มา 3,700 แล้วอุ้ย อันนี้มันยากอะไรขนาดนี้ ขึ้นไปไม่ขึ้น เดี๋ยวว้า driver down ไม่ เย้นี่ ของขวัญ โอเคเราไปดูถ้วยกันดีกว่า โอเค เปิด ได้อะไร โอ้ ได้เงา เอาไปปลดล็อกดีกว่า โอเค ได้ด่านใหม่แล้ว ซื้ออะไรดี ซื้อ เป็น อะไรดี เอานี้ดีกว่า อะไรก็ไม่รู้ มอสปีด อ๋อ โอเค นี่แหละ ไปเลย นี่ เร็วขึ้น แรงขึ้น ปูน นี่ ไปเลย นี่ด่านป่า เลย ยกล้อ โอ้โห ไม้ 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 ปึ๊บ ลงขึ้น ลง อย่า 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 ถุงเงิน ถุงเงิน ถุงทอง โอ้ เพิ่ม 1,000 ไปแล้ว อู้ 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 อุ้ย ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ปึ๊บ เดี๋ยวระวัง ระวังตก ระวัง โอเค เอ้ย โอ้โห ยังเก็บได้ ไปเลย อู้ ดู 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 โอเค ปึ๊บ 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 นั่นไง ได้ด้วย เป็นไงล่ะ แป๊บเดียวได้ 3,000 แล้ว เอาไง เอาไง อันนี้แหละ ต้องถอยมา ต้องถอยมา ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว น้ำมันจะหมด หนึ่ง สอง ไป ไปเลย ไปเลย ไปสิ ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปอีก ขึ้นไป เอ้ย เอ้ย โอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอ้ย เออ อะไรเนี่ย อะไรอ่ะ เออ อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ นี่เล่นถ้วยชิงดีกว่า มา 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 โอเค มา โอ้ เดินไป บูม เออ ไปแล้ว ยังไม่ไปสักคัน โอ้ ที่โหล่แล้ว เร็ว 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 ไปเร็วเร็ว แซงแล้ว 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 เราเร็วอยู่แล้ว มา แซงแล้ว เร็วเร็ว โอ้ ได้ที่ 3 ปะโถเอ้ย โอ้ย โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ คันนี้โคตรเร็ว เราก็เร็วไม่แพ้กัน ฮึบ ฮึบ นี่ด่านที่สอง นี่แซงแล้ว แซงแล้ว แซงแล้ว อย่าตายแล้วกัน ไปเลย โอ้โห ขึ้นเนิน ขึ้นเนิน ระวังให้ดี ระวัง ระวัง โอ้โห โดนแซง โอ้โห โดนแซงอ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ ที่สามอีกแล้ว ที่สอง ที่สอง โอเค แข่งกันสามที จูจู จูจู อ้าว แพ้เลย เล่นต่อเลย โอเค เมื่อกี้ หานิดหน่อย มา ไปเลย โอ้ดิ โอ้ น่าจะไปอัปเกรดล้อหน่อย อันนี้โอเคง่ายหน่อย ไม่ยากเท่าไหร่ โอ้ ไปเลย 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 ชนะใส ใสสะอาด ไปเลย ง่ายมากด่านนี้ กินหมู กินหมู ไม่ใช่กินหมูนี่ หมูแบบง่ายๆ ตูมที่หนึ่ง โอ้ยขับในขนาดนี้ โอเค มา โอ้โห เร็วมาก โอ้โห คนนี้เร็วมาก เมื่อกี้ยังช้าอยู่เลย โอ้ มันแซงกันไปหมดเลย เราต้องแซงให้ได้ ไปเลย แซงให้ได้ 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 ไม่เหลือค่ะ โห แซงอย่างเฉียดฉิว โอ้โห นาที นาที เย้ เกรช โอเค ชนะแล้ว โอเค ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วย ลาไปก่อน สวัสดีครับ